สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชัยภูมิทุกท่าน วันนี้กับผมนายแพทย์วชิระ บถพิบูลย์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิมาพบกับพี่น้องในรายการ รายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับการนำเสนอในวันนี้ก็จะมีการนำเสนอด้วยกัน สาม หัวข้อใหญ่ๆนะครับ หัวข้อที่หนึ่งก็เป็นสถานการณ์ประจำวันอัปเดตล่าสุดสำหรับ สิบสอง เมษายน หัวข้อที่สองก็คืออาการล่าสุดของการดูแลรักษาผู้ป่วยทั้งเจ็ดรายนะครับ และ หัวข้อที่สามก็คือข้อแนะนำข้อเสนอแนะสำหรับพี่น้องประชาชนที่จำเป็นสำหรับช่วงสงกรานต์และหลังสงกรานต์นี้นะครับ สำหรับสถานการณ์ล่าสุดวันนี้ เมื่อวานนี้ตอนประมาณหนึ่งทุ่มได้รับรายงานจากทางโรงพยาบาลชัยภูมิโดย ห้องปฏิบัติการหรือแลบโรงพยาบาลชัยภูมิได้รายงานนะครับว่า มีผู้ติดเชื้อหนึ่งราย ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีและขอเข้าตรวจที่ โรงพยาบาลชัยภูมิ ซึ่งผู้ติดเชื้อรายนี้อายุ สามสิบห้า ปีเป็นสุภาพบุรุษนะครับเดินทางมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี มีประวัติเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสถานบริการในจังหวัดสุพรรณบุรี เดินทางมาด้วยรถยนต์ส่วนตัวกับภรรยาและบุตรสาว และระหว่างการเดินทางเขาก็ได้รับ เอส เอ็ม เอส รายงานจากทางสุพรรณบุรีนะครับว่าเป็นผู้ที่มีประวัติเสี่ยงเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ให้เข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลใกล้บ้านโดยเร็วที่สุด เขามาถึงตอนห้าทุ่มของวันที่สิบเมษายน หลังจากนั้นเขาก็เข้าพักที่บ้านพักที่พ่อตาแม่ยายเตรียมไว้ให้เป็นห้องพักแยกต่างหากนะครับ ซึ่งก็มีการ ส่งอาหารให้โดยที่พ่อตาแม่ยายของเขาก็ รักษาระยะห่างเป็นอย่างดี ก็ขณะนี้ผู้ติดเชื้อรายนี้ก็เข้ารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลชัยภูมิของเรา ส่วนภรรยาและบุตรก็ได้เข้ารับการตรวจ ทางห้องแลบเรียบร้อยนะครับผลก็ปรากฏว่าผลเป็นลบทั้งสองคนนะครับคือทั้งภรรยาและบุตรแต่อย่างไรก็ตามอีกห้าวันนะครับเราก็จะมีการตรวจซ้ำ ซึ่งก็นับว่าเป็นข่าวดีเบื้องต้นสำหรับผู้ป่วยรายนี้ก็จะเข้ารับการรักษาจน ครบระยะเวลาในการรักษาที่โรงพยาบาลชัยภูมินะครับจะอยากทราบไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อรายนี้แต่อย่างไรก็ตามผมให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าเขาเดินทางมาก็เป็นรถยนต์ส่วนตัวไม่ใช่รถยนต์สาธารณะ แล้วเขาได้รับ เอส เอ็ม เอส ระหว่างทางก็ไม่ได้แวะที่ไหนก็ตรงเข้ามาที่บ้านพักที่อำเภอเมือง แล้วก็พักอยู่เฉพาะที่บ้านนะครับไม่ได้เดินทางไปไหนพอตอนเช้า เขาก็ได้เข้ามาตรวจที่โรงพยาบาลชัยภูมิตอนประมาณ สิบโมงหลังจากนั้น ห้าโมงเย็นก็ ผล ก็ทราบนะครับว่าเขาติดเชื้อ อันนี้ก็ทำให้เขาได้รับการบริการอย่างรวดเร็วเนื่องจากทางโรงพยาบาลชัยภูมิ ก็ได้นำรถนะครับไปรับที่บ้านเลยเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการรักษาโดยไม่ให้เขาเดินทางมาที่โรงพยาบาลเองเพราะว่ามีโอกาส ที่จะไปสัมผัสกับผู้อื่น นะอันนี้ก็เป็นคืบหน้าล่าสุดนะครับอาการจากทาง สำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคนะครับแจ้งมาว่าที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะมีผู้ติดเชื้อ รายหนึ่งซึ่งเขาก็ได้รับการตรวจมาแล้วนะครับจากที่โรงพยาบาลประชานิมิตรที่สมุทรสาคร ซึ่งทางโรงพยาบาลเขาได้แจ้งมาว่าเขาติดเชื้อดังนั้นเขาก็เดินทางกลับไปแล้ว ในขณะที่ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงขณะนี้เรากำลังตาม ตัวนะครับตามตัวเพื่อที่จะมาตรวจ ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับที่ตำบล บ้านที่บ้านเก่านะครับที่บ้านเมืองเก่าหมู่ที่ห้าตำบลบ้านยาง นะครับก็มาถึงวันที่สิบเมษายนตอนหนึ่งทุ่ม นะกินข้าวร่วมกับครอบครัววันที่สิบเอ็ดช่วงเช้า คือเมื่อวานนี้ช่วงเช้าได้รับการแจ้งนะครับจากโรงพยาบาลประชามิตร นะซึ่งความจริงแล้วก็ถ้ารักษาโรงพยาบาลของเราเลยก็ได้นะครับไม่ต้องเดินทางเพราะระหว่างเดินทางอาจจะมีการไปแพร่กระจายกับผู้อื่นอีกซึ่งตรงนี้เนี่ย ขณะนี้เขาเดินทางกลับไปแล้วแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเช็คไทม์ไลน์ เพิ่มเติม แล้วก็นำผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงที่เกี่ยวข้องมาตรวจนะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีของที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ที่ได้รับรายงานเมื่อเช้านี้